สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กับวันพุธที่ 7 เดือน 10 นะครับ เดือนตุลาแล้ว วันที่ 7 วันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นข่าวกันด้วยข่าวเศรษฐกิจนะครับ เป็นข่าวเศรษฐกิจเรื่องตลาดหุ้นก่อนเลยดีกว่านะครับ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานปิดบวกนะครับ 7.16 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายเยอะหน่อยนะครับ 56,520.36 ล้านบาทนะครับ ก็เป็นบวก 2 วันนะครับ บวก 2 วันติดเลยนะครับ จันทร์อังคาร ก็ค่อยๆขึ้นมานะครับ ข่าวถัดมานะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรมนิดนึงนะครับ ก็ เป็นเหตุที่ สาวคนหนึ่งนะครับ ก็เมานะครับ โอลพ่อนะครับ ตื่นขึ้นมาบอกว่า ทรัพย์สินหายเข้าใจว่าแท็กซี่มอมยารูดทรัพย์ สุดท้ายเป็นตัวเองเมาหลับคารถลืมทรัพย์สินเอาไว้เองนะครับ โดยพันตำรวจเอกสมโภชสุวรรณจรัสนะครับ ผู้กำกับการสน.ประเวศนะครับ เปิดเผยถึงกรณีที่มีคลิปหญิงสาวขึ้นรถแท็กซี่ส่วนบุคคลสีเขียวเหลือง แล้วทรัพย์สิน ทั้งโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone นาฬิกาข้อมือหาย ก่อนจะมีการโพสต์แชร์ข้อความตามหาคนขับแท็กซี่เพื่อเอาทรัพย์สินคืนนะครับ ขณะที่หญิงสาวคนดังกล่าวได้มาลงบันทึกประจำวันนะครับ ขอให้ตำรวจช่วยติดตามคนขับแท็กซี่เพื่อขอทรัพย์สินคืน พร้อมยืนยันว่าวันเกิดเหตุไปสังสรรค์กับเพื่อนและดื่มหนัก โดยเรียกรถแท็กซี่ไปส่งที่บ้านพักตามที่ปรากฏในคลิปวงจรปิดนะครับ ส่วนของที่หายยืนยันไม่ได้โดนคนขับรถแท็กซี่มอมยา หรือรูดทรัพย์ตามที่เปิดเผยออกไปในโซเชียล แต่เป็นตนเมาหนักแล้วลืมทรัพย์สินเอาไว้เอง ขอให้สื่อช่วยแก้ข่าว ด้วยนะครับ เพราะรู้สึกเสียหายมาก ขณะนี้ตำรวจทราบทะเบียนรถแท็กซี่คันดังกล่าวแล้วนะครับ อยู่ระหว่างการติดตามตัวเจ้าของรถมาพูดคุยนะครับ เจ้าของรถอาจไม่ใช่คนขับ ก็ได้ แม้แต่เจอตัวคนขับก็อาจจะไม่ใช่คนเก็บทรัพย์สินไว้ก็ได้ เนื่องจากหลังส่งคน ผู้โดยสารนะครับ หญิงคนนี้แล้วอาจมีลูกค้าคนอื่นขึ้นมา หลังจากนั้น ก็อาจจะเป็นคนหยิบไปก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นข่าว ในสังคมบ้านเราเกี่ยวกับการเมาแล้วก็เรียกรถแท็กซี่นะครับ จริงๆการดื่มแล้วควรถ้าจะเมาขนาดนั้นเอา เพื่อนที่ไว้ใจได้ไปสักคนไหมนะครับ หรือว่า ถ้ารู้ว่าต้องกลับเองคนเดียวก็ อย่าเมาเลยดีกว่านะครับ อย่าเมาให้มันขาด แต่ก็ว่ายากนะคนกิน ครับ แล้วก็มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการท่าเรือนะครับที่เหตุไฟดับเมื่อวันอาทิตย์นะครับอันนี้ก็ชัดเจนแล้วครับมีทางสมาคมฟุตบอลก็มีมติปรับการท่าเรือ FC แพ้ SCG เมืองทองพร้อมปรับเงินอีก 50,000 ด้วยเหตุที่หม้อแปลงระเบิดที่สนามแพทชี้เป็นความบกพร่องของสโมสรเองนะครับ ก็ พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนนะครับประธานคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาท สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแถลงถึงเหตุการณ์นี้เป็นการระเบิดที่ตู้แรงต่ำของทางสโมสรนะครับก็คือจากไฟแรงสูงนะครับก็จ่ายมาตู้แรงต่ำซึ่งเป็นของสโมสรที่ต้องดูแลนะครับก็เลยมองว่ามันไม่ใช่เหตุสุดวิสัยนะครับก็เป็นความรับผิดชอบเป็นความบกพร่องของสโมสรนะครับก็เลยต้องปรับแพ้ไปนะครับแล้วไปตรวจสอบตู้แล้วก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ เป็นเหตุก่อวินาศภัยวินาศกรรมอะไรนะครับก็ ไม่พบความเสียหายจากการระเบิดของตู้แรงต่ำที่เกิดจากดินระเบิดนะครับก็เป็นการระเบิดเองเป็นลัดวงจรนะครับเป็นไฟฟ้าลัดวงจรเองนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของข่าวประมาณหนึ่งนะครับอีกอันนึงก็เป็น เขาเรียกว่าควันหลงแล้วกันนะครับควันหลงของเกมที่วันอาทิตย์ที่ ยักษ์ใหญ่พลิกล็อกไปหลาย คู่เลยนะครับเชลซีแมนยูลิเวอร์พูลนะครับทางสำนักข่าวไทยก็ได้รวมเกมช็อกศึกพรีเมียร์ลีกมาให้5เกมนะครับ เราก็มาอ่านผ่านๆดีกว่านะครับ ก็เป็น เกมสุดช็อกที่เคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์นะครับก็อันดับที่5นะครับวันที่3ตุลาปี 1999 นะครับเชลซีเปิดบ้านนะครับสแตมฟอร์ดบริดจ์ถล่มปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5-0 นะครับ โดยปีนั้นเนี่ยก็แมนยูก็เป็นแชมป์แหละแต่ก็แพ้เละนะครับแพ้เชลซี 5-0 เป็นอันดับที่5นะครับ อันดับที่4นะครับเกมสุดช็อกอันดับที่4วันที่23ตุลานะครับปี 2011 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังนะครับโอลด์แทฟฟอร์ดแพ้เรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แค้นร่วมเมือง1-6 นะครับ ก็บาโลเตลลี่กับเชโก้ยิงคนละ2ลูกนะครับเกมนั้นบาโลเตลลี่ก็โชว์เสื้อ Why Away Me นะครับอะไรก็ตู <laughs> เกมที่3นะครับ วันที่28สิงหาปี 2011 นะครับ ก็ แมนยูนะครับถล่มอาร์เซนอล 8-2 นั้นๆเวนรูนี่ซัดแฮตทริกด้วยนะครับก่อนจบด้วยการเป็นรองแชมป์89คะแนนนะครับ เท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ผลประตูได้เสียน้อยกว่านะครับ ปี 2019 นะครับ อันดับที่ 2 ปี 2019 วันที่ 25 ตุลาเลสเตอร์บุกถล่มเซาถึง 4-0 นะครับ เอ้ย ขออภัยนะครับ ถึง 9-0 นั้นเจมี่วาร์ดี้แล้วก็ เปเรสนะครับซัดแฮตทริกนะครับ ให้จิ้งจอกสยามถล่มไปถึง 9-0 นะครับ ไปเยือนเขาด้วยนะ ไปเยือนเซา แล้วก็อันดับที่ 1 นะครับ วันที่ 4 ตุลา ปี 2020 ก็คือเป็นเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าบุกไปพ่ายแอสตันวิลล่า 2-7 นะครับ นัดนี้ วันกิต โอลิวัสกิสนะครับ ซึ่งนับเป็นความพ่ายแพ้ที่เละเทะที่สุดนะครับ ของ เจเกนคลอปและถือเป็นการเสียประตูมากที่สุดถึง 7 ลูกของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ปี 1963 ถึง ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ นี่ก็เป็นการจัดอันดับจากสำนักข่าวไทย 5 อันดับเกมสุดช็อกนะครับ ก็หวังว่าคงทุกคนคงจะได้ ความบันเทิงบ้างนะครับ หรือว่าความรู้ไปบ้างนะครับมาอัปเดตกันตอนเช้าเนาะก่อนไปทำงานนะครับ วันนี้ ผมมีธุระต้องไปแต่เช้าก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ